ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน และคณะศิษยานุศิษย์ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสด ที่ทุกท่านได้มาระลึกนึกถึงได้จัดงานเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นกุศลกับหลวงพ่อ และเพื่อที่จะได้ปกเป่าดูแลรักษา ในช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดี แต่ว่าบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายคณะศิษยานุศิษย์ ก็จะได้ช่วยเพื่อให้ประชาชนคนทั้งหลาย ในบ้านเมืองเรานั้น ได้มีความร่มเย็นเป็นสุขได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยอาราธนาพระสงฆ์ ทั่วๆไปในหลายๆท้องที่ด้วยกันแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด เพื่อที่เกิดความเป็นมงคลแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน และในยุคที่ปัจจุบันนี้ โรคที่มีขึ้นมาก็คือ โควิด -19 ได้เกิดระบาดขึ้นมาทำให้เศรษฐกิจใน ประเทศไทยของเรานั้นเกิดความตกต่ำ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนคณะรัฐบาล ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างไม่ทั่วถึงนัก แต่ด้วยอาศัยเหตุ โดยคือพระพุทธมนต์ ของพระสงฆ์ที่จะได้เจริญ เพื่อปลดเป่าดูแล ให้ประชาชนชาวไทยชาวพุทธ โดยทั่วหน้าทุกคนทุกท่านนั้น ได้รับพรอันประเสริฐ จากบารมีของหลวงพ่อสด ได้มาปกปักคุ้มครองโดยในท่านได้ เป็นต้นแบบในวิชาของพระธรรมกาย ได้มอบไว้เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงซึ่งปัจจุบันนี้ นับแต่ที่หลวงพ่อได้ ค้นพบ ในเรื่องของวิชาธรรมกายและได้สั่งสอนลูกศิษย์ต่างๆออกไป บรรดาลูกศิษย์เหล่านั้นก็ได้นำเอาวิชาพระธรรมกายนี้ ไปเผยแผ่ ให้กับ บุคคลทั่วๆไป นำมาถึงความมีโชคมีชัยความสำเร็จแก่กลุ่มบุคคลเหล่านั้น ซึ่งได้รับความ อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจาก ทางคณะผู้ศรัทธากัลยาณมิตรของพระธรรมกาย จึงก่อให้เกิดความเป็นบารมีความเป็นมงคล แก่เราท่านทั้งหลายทุกคน เพราะฉะนั้น เมื่อประชาชนคนทั้งหลายได้มาร่วมกันร่วมจิตร่วมใจกันเจริญพระพุทธมนต์ในครั้นคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อสด ที่เราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านได้มีความเคารพนับถือกันนั้น ให้ความเป็นมงคลความเป็นกุศลที่เราได้ทำกันนี้ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย และคณะของผู้ที่ได้ดำเนินการในการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อความแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา คือได้รู้อุปการะที่ท่านได้ทำแล้ว แล้วก็ตอบแทนท่าน อันนี้ย่อมเป็นมงคลแก่เราท่านทั้งหลายทุกคน ในนามของคณะสงฆ์อาตมาภาพ ก็ขออำนวยอวยพรให้กับบรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนั้น และผู้ที่ร่วมในโครงการนี้จงมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงมาปกปักคุ้มครอง ให้แก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ ให้พ้นจากเหตุเพศภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไปสิ้นไปให้เหลือแต่ชัยยะมงคลมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
สาธุ